ขาหน้านะปึ๊บหนึ่ง อ่าพุ่งเข้ามาชิดก่อนหนึ่ง อ่าเช็คไว้กลับไปที่เดิมเช็ค
อืม
footwork ไว้เบี่ยงไว้สองปึ๊บยกแรงๆหน่อยเดี๋ยวครูสาธิตถีบเราไหมเอาไหมเอาไม่เหรอหรือว่าจะให้สาธิตสามเร็วๆเออขอแรงๆปิดกอเช็คไว้ดิ สี่เร็วๆเออ ยกขาปั้งกระแทกเข้าไปเช็คไว้ดิ ปึ๊บ อ่า กระแทกตรงหน่อย footwork ไว้ปิดปิดเช็คดิ หก แรงๆสะกิดเลยเจ็ด เจ็ด เอออย่าลีลาดิ แปด แทกมาเก้า เออเช็คไว้สิบ เวลาคู่ต่อสู้ออกนอกสนามอ่ะ แทกแรงหน่อยเตรียมการ
กระแทกให้ออกครับลูก
พร้อม เมื่อวานครูสาธิตกับพี่เราหลายคนนะมาวินก็โดน วิธีการทำให้ออกนอกสนามลองไหมเนี่ยเดี๋ยวครูจะสาธิตบ้างถ้าเราทำไม่แรงครูสาธิตนะ เข้าใจไหมดังนั้นต้องถีบแรงๆเออไม่งั้นครูถีบเรากระเด็นเลยนะ
ถีบให้กระเด็นออกนอกสนาม
โดนถามมาวินได้เอาเช็คเดียว ฮะจะถามมาวินเองเพราะมาวินไม่ตั้งใจซ้อมเอาเช็คเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออขอแรงๆถีบระหว่างหน้าสอง
เนี่ย
เออกลับไปที่เดิมเช็คสาม แรงๆเช็ค สี่เร็ว ปิดการไว้ห้าเร็ว เออกระแทกตัวตรงๆหน่อยหก เออ เจ็ดเร็ว แทกแรงๆหน่อยดิ ถีบมาแป๊บ กูไม่กระเด็นเลยเก้าถีบกูกระเด็นหน่อยเออแรงๆสิบ กูยังอยู่ที่เดิม พร้อมเปลี่ยนข้างวอร์ม ถีบแรงๆกว่าเดิมนะไม่งั้นกูถีบเราบ้างนะ หนึ่งเร็ว แรงๆดิเช็ค สอง แทก เข่า สามปึ๊บ ไม่สไลด์ไม่สไลด์ไม่สไลด์สี่ เออปิดกลับไว้ปึ๊บห้าเร็ว มาทีบ ทีบนี
เอาไขว้ขวาไงลูก
้ เออกระแทกมาเอาใหม่ถอยไป ห้า เออเช็คไว้ดิ footwork ไว้หก เออ
หนูอยู่ไกลไป
เร็วเจ็ดเร็ว เช็คด้วยอย่าไกลไปอย่าใกล้ไปเช็คอ่ะปึ๊บมา
เออ
จันแรงๆดิเก้า
อืม
เออสิบ ไปสิบเบาจังสิบ สิบ เดินแล้วเช็คดิสิบ ไปเปลี่ยน พร้อมเปลี่ยนการ หนึ่ง เอออย่างนั้นแหละสอง เออเช็คไปดิเช็คไปเออดีๆนะสามเลยลูกเร็วๆเออเช็คไปดิสี่ ไม่หาเรื่องเหรอเนี่ย นี่ดิสี่ห้าเร็ว แรงหก เออเจ็ดสูงสูงแทกแทงเข่าแทก เจ็ด
เออแทงเข่ากระแทกเลย
แทก แปด ออกนอกสนามอ่ะเก้า เออตรงตรงสิบ เออเปลี่ยนการ ซ้ายแล้วถีบตรงได้ไหมครับโอ้ซ้ายขาหน้าปึ๊บถีบปัง แบ็คเซลพร้อม ให้คู่ต่อสู้ออกเลย
ถีบตรงเลย
เช็คไว้ปึ๊บหนึ่งซ้ายเปลี่ยนแล้วกระแทกตรงไหนอ่ะ
เออ ยกเข่าสูงหน่อยเนี่ยลูก
อ่า ต่ำดิต่ำกว่าเอโดนตัดจะเจอไหม โอ้กรรมการสั่งยังไงกรรมการยกมือยังไง มีที่ไหนทำเนี่ย เอามา เพื่อนมากเลยกรรมการที่ไหนทำมาเนี่ยมา
อืม
มา เอาช้า
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดูดูไปทีมทีมโอ้โอ้
ช้า ช้าไม่อายสิเขินนะสิมาเช็คไป
ไปไปไป
เช็คเช็คเขินใช่ไหม
อืม
ตัวเองทำผิดแล้วเขินมาพร้อมอ่ะหนึ่งเร็ว
ตลกตลก
ไกลไปไหม
ไกลไกลไปเออ
อ่ะหนึ่ง สิบ
แทงเขาเออยันไปนั่นแหละ
เอออย่าเซดิ เฮ้ยเฮ้ย
ยันไปแรงๆเหมือนเดิม
ใจเหรอใช้กันไกลเหรอ พร้อม footwork หนึ่งสิบ กระแทกดิ
กระแทกเหมือนนั่นนะลูก
เอาใหม่เช็คหนึ่งสิบ เฮ้ยถีบตรงๆดิไม่โดนเลยเอาใหม่เช็ค footwork ทำดีๆดึงสิบ เออตัวตรงๆอ่ะตัวไม่ต้องก้ม
เออ
ยืดตรงๆเลยพร้อม
เออแทงเข่าสูงหน่อย
เช็ค สอง ตรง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 เช็คสองสิบ
โอ้
เออถีบปุ๊บบานหน้าเลยเช็คมาดิ footwork ดิ footwork ดิเช็คดิ footwork
footwork ขา
เฮ้ย footwork ดิขาเทป
เอา
ถีบยังไงให้กระเด็นเห็นไหมถ้าเราไม่ออกแรงอ่ะคนที่กระเด็นคือใคร เรา เอาพร้อมเช็ค ปึ๊บมา ถีบออกมาเออน่าเห็นไหมคุณจะเริ่มกระเด็นแล้วถ้าเราถีบถูกพร้อมอ่ะปึ๊บเช็คปึ๊บถีบมา
เออ ทีบทีบที
ปึ๊บ กระแทกตรงๆดิ
เขายก
เอาไหมปึ๊บมาเร็ว เออ
เออ
ถีบส่งแรงออกมาเลยหก เออถีบ
อืม
แรงกว่านี้ได้ไหมได้นะครับปึ๊บเจ็ด เออตรงๆตัวตรงๆเนี่ยถีบตรงๆเลยพร้อม ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เปิดหัวเราถีบตัวได้แต่ถ้าเขาเปิดหัวเราขึ้นหัวแทนไหมขึ้นเออเป็น chop kick ไงพร้อม ปึ๊บแตะมา เอาใหม่เอาใหม่แตกใหม่เนี่ยปึ๊บแตะมา
เอา
ถีบตรงๆอย่าเซ เช็คเก้าสิบ เออนั่นแหละเช็คดิ footwork ดิพูดกี่รอบเนี่ยคำว่า footwork เนี่ยสิบสิบ เปลี่ยน พร้อมเช็ค หนึ่งสิบ กระแทก
กระแทกให้ดีๆวะลูก
เอาไม่ได้ถีบมือมองดิหนึ่ง สูง
ถีบให้โดนวะลูก
เฮ้ยมีเรื่องเหรอมีเรื่องกันเหรอหนึ่งสิบ เออ มองสองถีบมา กระแทกให้มันตรงๆดีเนี่ยตัวตรงเนี่ยปังเนี่ยเข้าใจไหมปุ๊บปังเนี่ย มาปุ๊บสาม ตรงๆเออเช็คไว้มองหน้ามองตรงตลอดสี่ เออกระแทกแทงเข่าละเอียดออกไปเลยห้า เออ step เช็คไว้ที่ขา มาขึ้นมาห้าปึ๊บ เออต่อไปหกมาต่อไปหกเออมาขึ้นมายกเข่า เออ เช็คดีเจ็ดขึ้น เออตรงตรงตัวตรงตรง แปดขึ้น เออไป footwork ไว้ footwork ไว้เก้ามา ขึ้นเออ footwork ไว้ สิบขึ้น โอเค ฉีกขาหายใจ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ ฮะ ทำอะไรมาเนี่ย อะไรจะปั่นเป่าลมปั่นลมให้ เหยียดทีแล้ว เออ อ้าวลุก ทีบเมื่อกี้เป็นข้อเสียคือถีบปุ๊บเนี่ยตัวอย่างเงี้ยปุ๊บถีบแล้วมองไหม ปังเนี่ยถีบตรงๆอ่ะปัง ถีบตรงๆเอาไปไหนเล่าจะสาธิตมานี่ คัดใช่ไหมคัด ตัวปิดก่อนแต่ถ้าคู่ต่อสู้เริ่มเสียการทรงตัวเป็นไง ถีบย้ำเลยปัง อ่าพร้อมเช็คไว้ เยี่ยม ต่อไป ขอเป็น side หนึ่ง ทีนี้ ไม่ใช่อย่างอย่างอย่างเช็คไว้ก่อนเนี่ย กาดขวา side หนึ่งทีหนึ่ง อ่าซ้ายสองทีหนึ่งสอง สองที่ปังปังเอาใหม่เช็ค พร้อมแต่เราต้องปิดการ์ดนะครับ อ่าพร้อมอ่ะเช็คไว้ก่อนนะหนึ่งที่เช็คเอาใหม่การ์ดยังไม่ดีเลยหนึ่ง อ่าปึ๊บสองที่ปึ๊บ เอออ่าพร้อมเอาใหม่ เช็ค หนึ่งที่ อ่า เช็คหนึ่ง หนึ่งทีก่อน หนึ่ง เออวางหนึ่งแล้ววางหนึ่งกระแทกวาง วางเนี่ยปั้งอ้าวไม่หลบอ่ะทีเงี้ยไม่หลบอ่ะเออที่ว่ากูถีบแบบนี้ไม่หลบปั้งปั๊บครั้งที่สองเป็นไง ปั้งปั้ง พร้อม หนึ่ง เออเช็คไว้เอาพร้อมสองที่มา อ่ะช้ามิด เนี่ยพอสั่งช้าพอสั่งช้าแล้วซ้อมแล้วพร้อมหนึ่ง ปึ๊บ เออสองที่ จากเตะเฮ้ยอย่างนั้นแหละขอเร็วๆเช็คไว้ เยี่ยมหนึ่ง สองที่ ปึ๊บ วางเท้าไปข้างหลังก่อน วางเท้าก่อนแล้วเตะพร้อมเช็ค หนึ่ง สองที่ ปิดเตะ วางหน้า ตรงตัวไม่อยู่ซ้อมอีกรอบไป เนาะ เนาะ ไม่ได้ถ้าซ้อมไม่ดีอะ ซ้อมดีก็ไปนอนซ้อมไม่ดีซ้อมต่อ
ตั้งใจตั้งใจลูก
พร้อมเช็ค ต่อไปกระแทกออกมากระแทกออกมาเออปึ๊บหนึ่งสอง ปึ๊บ ดึงขาไปข้างหลัง เช็ค อ่ะทีนี้ไม่ต้องเตะนะครับแค่ถีบพอพร้อมเช็คไว้หนึ่ง กระแทกมาสองที่ ตั้ง เออกลับไปคืน เช็คไว้ หนึ่ง ครูที่สอนนะเนี่ยครูที่สอนเดินถีบไหมเนี่ย ยกเข่าขึ้นมาเลยไหนยกเข่าขึ้นมาถีบ ยกเข่า สูงสูง ยกเข่าเวลาเตะไปเนี่ยคู่ต่อสู้เตะได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเข่าเราอยู่พร้อมอ่าเช็ค หนึ่ง footwork ไว้ หนึ่ง เออสองปึ๊บ กระแทกไป เช็คไว้ หนึ่ง เออสองปึ๊บขึ้น ปัง บล็อกแน่น หนึ่ง เอาใหม่ หนึ่ง สองปึ๊บ เออ footwork ไว้ เยี่ยมก่อนจะไปท่าอื่นเราต้อง side kick ให้มั่นคงก่อนหนึ่ง สองเร็ว แทกแทกตรงหน่อยปึ๊บเช็ค หนึ่ง เออสอง อย่าเข่าอย่าต่ำเข่าอย่าต่ำยกสูงตลอดหรือจับขาไว้ก็ได้ครับถ้าเราเมื่อยขาแล้วจับขาช่วยได้ไหม อ่าสมมติซ้ายนี้ปุ๊บเนี่ยข้างที่สองดึงไว้เลยพร้อมเออจับไว้ก่อนจับจนกว่าเราจะคล่องเช็คหนึ่ง เออสอง กระแทกไป สูงเช็ค เฟิร์ขากว้างทิป อ่ะเฟิร์สองมา เออเปลี่ยนการ เฟิร์ หนึ่ง เอาใหม่กระแทกเฟิร์แรงหนึ่ง เออสองมา เออ จับไว้ เช็คหนึ่ง สองเร็ว แรง เฟิร์ไว้ ปึ๊บขึ้น ปึ๊บ เออให้เร็วดิ พร้อม ปึ๊บมาทิป เออปึ๊บหนึ่งสอง เออ ติดตามไว้ลงแน่นๆพร้อมปึ๊บทิป ปึ๊บมาหนึ่งสอง เออ เช็ค ทิป ปึ๊บหนึ่งสองมา เออ เดียวเดียวเดียวปึ๊บมาเร็ว เฮ้ยมาเร็วนิดเดียว เอออย่าเพิ่งท้อนิดเดียว ทำได้เก่งมากไปเร็วทีมเออหนึ่งสอง โดนจากมือเลยเช็คสองหนึ่งเร็ว เร็ว เอออย่าเพิ่งท้อเร็วเร็วเร็ว เร็วเช็คหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บสอง เฮ้ยตัวไม่อยู่แล้วหมดแรงแล้วหมดแรงแล้วแค่ ยืดสุดๆหน่อย ไปไหนเล่ายังไม่ไปเลยเฮ้ยยังไม่ให้ไปเลย
เอา อย่าเพิ่งกินนะอุ้ยไปสั่ง
แม่ แอบดื่มน้ำเดี๋ยวปล่อยเลยเวลามานี่ก่อน
ทิม
นอนทำอะไรก่อนก่อนไปดื่มน้ำอ่ะ เออขอบคุณครับก่อนไป